สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรมีการรณรงค์ให้เกษตรกรชาวนานั้นไถกลบตอซังข้าวแทนการจุดไฟเผาเพื่อให้มีการย่อยสลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินในแปลงนาค่ะ ที่บริเวณแปลงนาบ้านทับเกวียนทองตำบลบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรนายบุญเวศศรีพุงจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมกับสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมรณรงค์ไถกลบตอซังข้าวแทนการจุดไฟเผาเพื่อให้ตอซังและฟางข้าวย่อยสลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินก่อนที่เกษตรกรชาวนานั้นจะสูบน้ำใส่ผสมสารอินทรีย์ชีวภาพย่อยสลายตอซังและฟางข้าวและเริ่มไถพรวนดินทำนาเพาะปลูกข้าวในช่วงฤดูฝนเนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มเกษตรกรชาวนาหันมานิยมที่จะจุดไฟเผาตอซังข้าวและฟางข้าวหลังจากการเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวในทันทีเพื่อความสะดวกรวดเร็วและสามารถลงมือทำนาเพาะปลูกข้าวต่อได้ในทันทีโดยไม่ได้ทำคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเพราะการจุดไฟเผาตอซังฟางข้าวถึงแม้ว่าจะสะดวกรวดเร็วแต่ผลกระทบที่ตามมาก็คือมลพิษจากกลุ่มควันไฟและทำลายสิ่งแวดล้อมสำหรับประโยชน์ของการไถกลบตอซังฟางข้าวแทนการจุดไฟเผาหลังเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวทั้งฤดูการทำนาปลีและนาปรังเนื่องจากการไถกลบตอซังและฟางข้าวสามารถสร้างประโยชน์ให้ตอซังฟางข้าวกลายเป็นปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์วัตถุที่สามารถช่วยปรับสภาพดินในแปลงนาให้สมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินช่วยให้เกษตรกรชาวนาลดต้นทุนการผลิตในการทำนาแต่ละรอบอีกด้วย